รีวิวหน่อยนะครับ พอดี Mazda สามที่บ้านตัวแรก แอร์ไม่เย็น น้ำยาแอร์มันซึมนะครับกำลังหาอยู่แต่คิดว่าน่าจะซึมที่ท่อนี้ แต่ว่าดูแล้วน้ำยามันหายไม่เยอะ ถ้ามันรั่วที่ท่อนี่น่าจะหายหมดก็เติมน้ำยาไปก่อน นี่พีคจัดเลยนะครับ คือภายใน จอดจนหนูทำรัง เท่าที่ดูนี่ รูนี้นะครับ หนูเข้า ก็เล่นซะผมรื้อหมดเลยเนี่ย อะไร ของเป็นรถเข็นนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องคลีนทั้งคันนะ เหมือนกับร้านที่เขารับรื้อล้าง ค่าล้างเจ็ดแปดพันให้เขาไปเถอะ เพราะว่ามันไม่ง่ายนะครับ เนี่ย ทั้งแบบเชื้อโรคทั้งอะไร เต็มไปหมด ไอ้รูนั้นต้องหาที่อุดกัน นี่ ปวดกระบาลเลยครับ ถ้าหนักขนาดนี้ก็เดี๋ยวรื้อให้หมดแล้วก็ทำรถรับทำเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าขอให้แบบคุยกันรู้เรื่องก่อน ดูสภาพครับ ขี้หนูเป็นกองเป็นภูเขาเลย มีตัวด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นตัวอยู่ โหดร้ายมาก คันนี้หนักที่สุดเท่าไหร่ที่ผมเคยรื้อภายในล้างแล้วนะ รถรุ่นเนี้ยครับ คานมันใหญ่เห็นไหม หนูมันก็เลยซุกอยู่ได้ มันอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวผมเอาน้ำยาเดตตอนอัดเข้าไปด้วย ดูไม่จืดครับ เนี่ยครับ รถใช้น้อย มีหนู คันนี้โหดจริง เนี่ยครับ รูพวกนี้มันเข้าได้หมดเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องอุด และนี่อันนี้อุดไปละ มีทุกรูเลยครับ รถรุ่นนี้น่ากลัวมาก เพราะว่ามันเข้าตามรูตามอะไรแบบ โอ้โห ก็ว่าอยู่ขับแล้วกลิ่นเหม็นตลอด ก็สภาพนี้ครับ เดี๋ยวเก็บขยะแล้วก็เริ่มดูดฝุ่นเจอแล้วนะครับ สอนรั่วนะเมื่อกี้สังเกตก็คือทอมันมีฝาใช่ไหมครับ พอเปิดปุ๊บมันฟี่ขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยนะครับ สองอันเลยทั้งไฮทั้งโล ซื้อมาใหม่เปลี่ยนละ แล้วก็แร็กเติมน้ำยานะครับนี่นะครับสอนของเก่า มันอาจจะซึมตามอายุนะครับ รถสิบกว่าปีแล้ว ก็เบิกใหม่เข้าไปแล้วก็ส่องดูระบบ คันนี้ระบบเป็นไงบ้างวะ ก็ถือว่ายังใสนะครับ มีเศษบ้างนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวผมล้างหน่อย แม็กเติมน้ำยานะครับ ไมคอนดีตู้ไม่รั่วนะครับ ก็เปลี่ยนสอนอย่างเดียวน่าจะจบภายในก็ซักหมดแล้ว ทำรถคันหนึ่งผมทำมาหลายวันแล้วนะเพิ่งได้ประกอบ หกกว่าแล้วนะครับ อุณหภูมิ อันนี้แอร์ตัด อืม ท่อน้ำยาเปียกหมดนะครับ นี่ น้ำเต็ม ทั้งเส้นนะ เห็นไหมครับ นี่ท่อโรย ทำๆเลย อันนี้น้ำยาเคลียร์ ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะ ความเย็นกับไฮก็ไม่ได้สูงมากมือเนี่ย มือจับท่อได้เลยนะ แล้วแอร์ก็ตัดต่อไว ตัวนี้มันเป็นแอร์กึ่งดิจิตอลนะครับ เห็นไหมอุณหภูมิมันลงเรื่อยๆ ก็มาด้าคันนี้ก็เรียบร้อย รถที่บ้านนะครับ ประกอบภายนงภายในพร้อมใช้ อ่า ปัญหาคือหนูทำรังนะครับ มันก็เลยต้องทำซะหน่อย นี่ด้านในนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ดีนะครับ เสียอย่างเดียวคือกินน้ำมัน ขับดีขับร้อยห้าร้อยหกนิ่งๆเลยนะ เท่าที่ผมเคยใช้อยู่ พอดีเคยยืมขับไปต่างจังหวัดอยู่ประมาณหนึ่ง เครื่องก็เงียบดีนะครับ คันนี้ก็ทำเติมน้ำยาเติมน้ำมันคอมล้างระบบไป อ่า ไม่ได้ถ่ายนะครับ พอดีทำคนเดียว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JOe_life เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ